ชื่อจังหวัดแล้วกัน
อ่ะ
ง่ายๆที่ขึ้นต้นด้วย
น้ำหนาว
นอหนู นครสวรรค์
นนทบุรี
นครนายก
หนึ่ง
นครประจวบ
สอง
ประจวบก็ผิดเอา
ไปไปไป
แบบนี้แหละมัน
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีครับ สายเอ็น
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
หนูสายเอ็นคือเรายังไม่ได้เปิดคลิปเลย ทำอะไรอ่ะ เรามาถึงล่องแก่งผาเทวดา ไอ้บ้าเอ้ยถึงแล้วล่องแก่งกับสายฝนจะเป็นยังไง ใช่เรามีโอกาสในการเจอหมอกสูงนะครับ ผมอยากรู้ว่าความพร้อมคุณเป็นยังไงอืม
นี่ครับเดี๋ยวพร้อมผมของเข้าว่าลายเป็นเอกลักษณ์เลยเนี่ย
เอาว่ะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
มึงไปช่วยกัปตันเอาน้ำออกดิ
เออไปแล้วค่ะ มะม่วง
ฝรั่ง
กล้วย
หนึ่ง
อะไร
ก็ไปตำกินก็ได้
อ๋อ
ที่ดิบแล้วยังกินได้
หนึ่ง สอง
สาม
สามอ่ะ ไม่ต้องรีรอเลย
เอา
ชื่อจังหวัดแล้วกัน
อ่ะ
ง่ายๆที่ขึ้นต้นด้วย
น้ำหนาว
นอหนู นครสวรรค์
นนทบุรี
นครนายก
หนึ่ง
สอง
นครประจวบ
สอง
อ๋อ
ประจวบก็ผิด
นี่เออ
เอา
ไปไปไป
แบบนี้แหละมัน เดี๋ยวอะไรนะ
สาม
สิบอันเลยมั้ง
เกียวลิพู มา สองสาม
รอ คอยรออยู่บนดอย